วันนี้แกตื่นเริ่มแม่ตัวเลยเนาะ ให้หาเริ่มพี่โกดที่ โอแสงตึ๊บฟ้า ให้หาเตอร์ที่ปริยนากาพี่โกด ให้ที่ละ
แล้วเหรอจ๊ะ
ให้หาเริ่มพี่โกด
อ๋อเนี่ยแล้วพี่กรดวะ
เนาะ พี่โกดครับพี่โกดเนาะ
ดะ อากจารู้ล่ะ
ชาทั่วเฮ้ยหัด
แม่เอ่ออโมอโมโอมาอโมลีละกิมุกะ
โอ้ยนี่เหรอ
อ๋อโมลีละกิบานมาเฮเล โอเคโอเคเฮ้ยจลีละกินำจ้าน่ะ
ครับผม
ให้สวัสดีจ้ะโมละที่วะ
ครับผม
ก็นมีอะไร
จะมีเลยดีเนาะ
เออโดนแม่ได้เลยโดนแม่ได้
สามารถดูได้อ่ะได้นะ
เออโดนแม่ได้เลยให้ก็ปล่อยเพื่อนเอาละอ๋อนี่มีดีเนาะ
ครับ ผมชื่อดีเนาะครับ ครับผมดีเนาะครับ
ดีเนาะยังล่ะดีเขียวอ่ะ
<laughs> เลือกจอนั้นมีจะหรอว่าใจ
อ่ามี jirayu เทโดมา
ที่ไปเยอะนะ
jirayu เทโดมาเอ้มามึงอ่ะอีพี่ก็โมละได้ไง
ได้ไงพี่กดเนาะครับนี้แม่พี่กดเนาะสวัสดี
นี่ มึงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้
ครับ
มึงอ่ะพอตากระปอ
าโอเคโอเคพอตักปล่อย
ไม่ฟัง
ตากระปอตาปอเดียวล้อมาเดียวเออดูว่าเราไม่ปวดเอ้ยว่าจะที่เออนี่ปวด
ตักปล่อยไก่ ตักปล่อยไก่ อัตบอดีบ้าอัตบอดีบ้าโอ้ต่อ
อ๋อครับผม
เว้ยเล่นในคำเดียวละมวยที่ตัวมึงอ่ะ
มือตู้มือตู้ที่ยังมือตู้
อ๋อเออ
อ๋อ
บ้านยาละ
มวยที่ตัว
อะไรพี่กดอ่ะ
บ้านยาละเดปากปอ
เว้ยล้อกันมาแล้วได้เดินบ้ามีบ้านก่อนนวอแกก็
ไอ้ที่ไอ้บ้าน
<laughs>
น่ะ
ยาละเดมือตู้ไข่
ฟ้ามีแต่บอกว่าเราจะ
อีในเฮบล่ะ
โอ้เลิกแจ็คคุยรอเลย
เอาเดินก็เนี่ยบอกว่าอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับผม
เนี่ยมันเอ้ย โอเคไม่ใช่กะหาอื่นไหนด้วยเนาะ
ครับผมคืออะไรฮะตะไคร่
เออ อ๋อเอตับเลย
มอไซค์
พี่กบเอามอเตอร์ไซค์พี่เลย
ครับผมแต่แต่คลุมไว้เนาะ
เออ เออครูบอกไปมา
ในการอ่ะกาป่ามาไปแล้วตะไคร่ อันนี้เป็นรถวิบากของ
วิบากวิบาก
วิบากของพี่กบไมเมนสวงครับที่เอา
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เอาไว้ลุยป่า
ปกติมีสองคันในวันนี้เหลือคันเดียวเขาขับไปอีกคันหนึ่งอ่ะ
ออกพื้นที่แล้วก็
ขับไปที่สวน
มี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ก็ อาร์ สองครับ
จะเอื้ออาทรใช่ครับคันนี้ก็เป็นคันของอีพง อาเกตกอด้ามอ
ครับผม
ตะกุย นี่มันไม่แล้วพี่พี่กบด้านไหนแล้วตะกุยเนี่ย
กบนี่เป็น อาร์ เจ็ด
ใช่ใช่อาจิต
อาร์ เจ็ด สีแดงครับ
เนี่ยอยากอยากจะเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เปิดให้ดูครับอ่าพอครับพอ
อ๋อครับพอแค่นี้
ดูแค่นี้ก็พอแล้วครับ <laughs> ล้อเล่นครับเปิดเปิด
<laughs>
ไว้หมดแล้วครับ เอ อาเจ็ดอาเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวเปิดหน้าด้วย เปิดหัว
เดี๋ยวคุณได้กี่ได้
ได้นี่อพอสิเคยวิลมอแกเพิ่ง
อ๋อ
ล้างเสร็จนะแกก็เลยคลุมไว้
อันนี้เป็นรถ
โอ้โห
อาร์ เจ็ดของพี่กดครับไม่เมสวงครับ
ดูดิ พี่กรดไม่มีสวน ยูทูบเบอร์คนไหนไม่มีสวน
<laughs> ไม่มีสวนนะ
ไม่มีสวนไม่มีสวน
ผม โอ้วัดเตะจิละเต้นสิเลยนะ
ก็ เออแต่ว่าชอบไหมชอบไหมเนี่ย
<laughs> ชอบชอบชอบครับนี่เป็นรถที่ผมชอบมากครับเป็น อาร์เจ็ด
จะซื้อซื้อสักคันครับแล้วก็ หาแผ่นหาแผ่นเที่ยวครับหาแผ่นเที่ยว
แล้วก็
หาสาวหาคือมือนอนนั่นเลยอ่ะหมอ
แล้วก็คุมนกให้พี่กดเหมือนเดิมครับ
ครับครับคุมเลยครับ
เอาไปว่าคุมจะละ
เออ ครูสิหรอปะ ครู เออมาครับ
เปิดของเขาแล้วก็ต้องปิดให้เขาด้วยครับ
ใช่ครับ
ลงคุณลง
เวลาเปิดเราก็ต้องปิด
อ่าครับผม
มันต้อง balance กันนะครับ แต่หนูเริ่มไม่ละมา
แม่น้ำมันเลิกเจอเลยจ้ะ
ไม่เอา
ต้องลงเขามาประมาณสามชั่วโมงจุดกว่าจะถึงแม่ละมา
โอ้โห
แล้วก็อยู่มาจากนี่ไม่ได้นัก
ลงเขามาสามชั่วโมงตื่นไปไม่ละมาได้หรอ
ครับผม
เว้ยตั้งแต่โอเปร่าตอนแรก
ทาง ทางไม่ดีแล้วสามหมื่นพันเนี่ยเพราะว่า
อ๋อสามหมื่น
ครับผม
สี่หมื่นมีเปล่า
ไม่มีครับมีแค่สาม
อ๋อสี่หมื่นไม่มีมีแค่สามหมื่น เออปิดปิดปิดรถ ปิดปิดปิด โอเคโอเค อีแค่ก็ได้ในช่องไอแต่วันนี้ที่อยู่ที่นี่แล้วนะ
นะครับผม
แต่นะเอออินออร่าวิดีโอเตเตวิดีโอโปแล้วนะ
ครับผม
คลิปแรกแรกเลย
วิดีโออันนี้
อันนี้มีชื่อช่องหรือยังเนี่ยชื่อช่องอะไรก็เผื่อเขาไปติดตามไง
ยัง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 ไม่มีเลยครับ ครับผมยังไม่ได้ติดยังไม่ได้ตั้งอันนี้เข้าไปเข้าไปได้ไหมครับ
เออ เข้าไปได้ครับมันจะรกๆหน่อยนะครับพอดียังไม่ได้เก็บของครับผม
ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นห้อง
ตัดต่อครับ
ตัดต่อของพี่กบไมเมสัว
ใช่ใช่ใช่
อันนี้กำลังตัดคลิปอยู่เลยครับ
ใช่ครับผม
สุดยอดมากครับ
อันนี้ คลิปช่องกะเหรี่ยงครับผมกะยอไมเมส่วนนะครับ
อืม
นี่กำลังตัดคลิปอยู่ครับผม นี่เครื่องนี้ด้วย
เอ้ย
เครื่องนี้ก็อ้าวดับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเฮ้ย ฮันนา เฮ้ย อ้าวเสียแล้วคอมเสีย
คือดงแฮกเลยครับ
ไม่เสียไม่เสียมันเป็นอย่างนี้แหละมันต้องเปิดหน้าจอ
อ๋อ ของพี่กบมีพี่กบมีโน้ตบุ๊กสองเครื่องเออโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องแล้วก็คอมสองเครื่องครับเอาไว้ตัดต่อครับ
ครับเอาตัดต่อครับ
ครับผม
อันนี้ก็งานเหมือนกัน โอเคสตูมันก็จะประมาณนี้นะครับมีมันก็ไม่มีอะไรมากมันมีแอร์มีอะไร
แล้วก็พี่กบมีเตนากูเลยครับ
เล่นไปไหมเล่นไปไหม
อันนี้เคยได้ยินแต่ชื่อครับเล่นไม่เป็นเลยครับไม่รู้เป็นอะไรมีคอร์ดไหมครับคอร์ด
โอ้โห ไม่มีอันเนี้ยมันต้องใช้ skill อย่างเดียว
อ๋อต้องใช้ความรู้สึกเล่นใช่ไหมครับ
ใช่เตียนหนามันจะใช้ความรู้สึกเออเราไปดีกว่าเราไปหน้าบ้านดีกว่า
ครับผม
ไปหาน้องสาวพี่กรด
เออ
มาวันนี้ก็พา ดิสวยดิสวยมันใช่ไหมชื่อดิสวย
พัก นี่นี่เนาะที่จริงต้องต้องใช้คงแปลกหน้าก่อนได้ไหมครับ
ชื่อชื่ออะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้ดิสวย
<laughs> ชื่อดีดีนอกครับ
อ๋อดิโน
ครับผมปิดพัดลมไหมครับพัดลมเปิดไว้
อ๋อไม่เป็นไรครับเปิดไว้อย่างนั้นแหละพอดีว่าบ้านรวยครับเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับ
<laughs> ค่าไฟเดี๋ยวค่าไฟพุ่งครับ
ไม่ไม่ใช่บ้านผมครับ
อ๋อ
เปิดทิ้งไว้เลยครับ <laughs> เนี่ยบ้านบ้านเมือครับ
วันนี้มา
<laughs> น้ำเมือเนาะ เอ้ยเว้ยแต่บอกว่าแกเรานี่เราโอ้ยเข้าเบอร์เข้าเบอร์ ไม่เชื่อแล้วมันเลยเหรอเนี่ยคือเหรอมึงอ่ะโอ้โหหล่อจริงเนาะ โอเคเนาะแต่กันแล้วแม่กว่าดิดินอนมีดินอ
ดีนอกดีนอกครับเดี๋ยว
ดินอ อ๋อยังมีได้ดีว่าอะไรยัน
อ่านหมินที่ว่า
ไม่รู้ว่ายันเออ
ครับผม
ดีว่ามั้
แล้วก็
ใครซัวเลยลีใครซัวเลยลี
<laughs> ใครเท่าไหร่ครับ
วิวแมทวอลครับผม
โอ้แต่ภูเขานี่สวยมากครับภูเขานี่มีแต่ภูเขาสวยๆแดดก็แรงมากครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ ใช่ใช่ แต่ถ้าอยู่ในร่มมันก็จะไม่ค่อยร้อน
สวยครับ มาเตะละ
อีเต้บอยคิดเนาะ
ครับผม
โอเคนึกว่าวิดีโอกันไม่เหมือนเดิมแล้วป่ะใช่ป่ะเนาะ